ชัดเจนนะครับสำหรับคำตอบและคำถามครับผมก็ จะเป็นเรื่องของ มุมมองนะครับตอนนี้ก็คือ มีหลายๆกลุ่มหลายๆฝ่ายนะครับก็ทั้งผู้มาช่วยแล้วก็ผู้ประสบปัญหาเองนะครับอยากจะถามคุณหมอเรื่องของมุมมองนะครับคือในมุมมองของผู้เสียหายหรือว่าผู้ประสบภัยเนี่ยแล้วก็มุมมองของทางรัฐบาลนะครับ คุณหมอมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ
ครับ ถ้าในแง่ของมุมมองเนี่ย ถ้าในแนวของ Edward de Bono ที่พูดว่า Other People View เนี่ย มุมมองเนี่ยเราก็บอกมุมมองของผู้เสียหาย มุมมองของผู้เข้าช่วยเหลือ มุมมองของผู้ที่กำลังจะเสียหาย ก็คือคนที่ยังน้ำไม่ท่วม เห็นไหม มุมมองของผู้เสียหายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสูญเสีย เขาสูญเสียหลาย ๆ อย่างโอกาส หน้าที่การงาน แล้วก็ความช่วยเหลือเขากลายเป็นคนหมดหวัง สิ้นหวัง หดหู่ ฉะนั้นมันมีมุมมองทางด้านมิติทางจิตใจ สังคม แล้วเขาเป็นเหยื่อเขาสูญเสีย ฉะนั้นเขาสูญเสียต้นทุนคุณภาพชีวิตเขาเสียไป ฉะนั้นคงโกรธเขาไม่ได้ เพราะเขาอาจจะเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกที่บิดเบือนที่ผมบอกไปแล้วว่าการรับรู้อาจจะมีเรื่องของปัญหาการรับรู้ที่มีเรื่องเจือปนด้วยของอารมณ์ มันเลยออกแสดงพฤติกรรมออกมาเป็นความรุนแรง เป็นเรื่องของทำลายคันกั้นน้ำ ทำลายเรื่องของ Big Bag ที่เราเห็น หรือชุมชนสองชุมชนทะเลาะกันเอง ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของ ปฏิกิริยาทางจิตใจเรื่องการต่อสู้และของความโกรธ แต่ถามว่าในภาวะปกติสองชุมชนนี้เขาทะเลาะกันไหม ไม่มีใครหรอกครับ แต่นี่มันเป็นเรื่องของ defense mechanism ปฏิกิริยาทางจิตใจ ส่วนมุมมองของรัฐบาลเองเนี่ย คนทำงานอะเจ้าหน้าที่หลาย ๆ อย่างเหนื่อยครับ เข้าไปช่วยเหลือ เขาก็อยากทำงานภารกิจให้สำเร็จตามที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สั่งมา เขาอยาก save เมืองหลวง เขาอยาก save เศรษฐกิจ มุมมองเห็นไหม เขาก็จะทำงานเต็มที่พอใครไปขุดในสิ่งที่เขาทำก็เหมือนเรากำลังทำแล้วมีคนมาทำลายตลอดเวลา มันก็มีเรื่องของอารมณ์ความโกรธ แต่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องตั้งสติดีๆนะครับว่าเขาคือเหยื่อเหมือนกัน ในขณะเดียวกันคนทำงานก็คือพยายามจะช่วยอ่ะ และพยายามจะ save อ่ะ ฉะนั้นการใช้เหตุผลในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ ใช้ความเข้าใจความเมตตา แล้วคนที่เข้าไปช่วยจะได้ประโยชน์สูงสุดครับ เพราะมุมมองไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาการแก้ปัญหาการ approach เนี่ยก็แตกต่างกัน ฉะนั้นมุมมองของฝ่ายรัฐบาลเอง หรือเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายรัฐที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย บางครั้งเขาเหนื่อยครับ เขาทุ่มเทเหมือนกันครับ ฉะนั้นเราก็โทษใครไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาทางจิตใจตั้งแต่ละฝ่ายรัฐบาลเอง ฝ่ายผู้เสียหายเอง ที่หนักกว่านั้นก็คือมุมมองของคนที่ เสพข่าวสารนะ บางครั้งก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาก้าวร้าวไม่มีเหตุผล เหยื่อพวกนี้ คนพวกนี้ไม่มีเหตุผล แต่จริงๆแล้วกำลังมุมมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลจริงหรือเปล่า ถ้าเราไปอยู่ณจุดที่ผู้สูญเสียอยู่ เราอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้ ฉะนั้นเราต้องให้ความเห็นใจเมตตา เราอย่าอยู่เฉยครับ ประชาชน ถ้ามีอะไรได้ก็ต้องช่วยเหลือกันไป ในสิ่งเล็กๆน้อยๆใครมีข้าวมีน้ำมีความรู้ที่ดีมีคำแนะนำที่ดีควรให้ไปฮะขณะนี้ประเทศไทยกำลังสู่ภาวะวิกฤตระดับประเทศฉะนั้นเราไม่ควรจะแตกแยกเราควรจะรักกันครับ ฉะนั้นนักธุรกิจเองเนี่ย เนี่ยมุมมองนักธุรกิจก็กลัวจะสูญเสียธุรกิจของเขา จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ นักธุรกิจเองก็ควรจะเข้ามาช่วยคนรับผิดชอบแต่ละโซนครับ ทีวีเองที่เสนอข่าวผมเห็นคุณสรยุทธ์ก็พูดว่าโอ้โหเขาเข้าไปเนี่ยเขาเจอคนคนที่เป็นเหยื่อมาเรียกร้องแสดงอาการโกรธ ดีนะคุณสรยุทธ์เขาเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ดีเขาควบคุมได้เขารู้ว่าอ่ามันเป็นปฏิกิริยาทางจิตใจแต่เขาอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งแบบนี้แต่เขาก็บอกว่าจิตใจเขากล้าพอถ้าไม่แข็งแกร่งเนี่ยหนีครับขณะที่คนเข้าไปช่วยยังถูกต่อว่าเลยครับคนที่เข้าไปช่วยมีโอกาสจะถูกต่อว่าครับเพราะคนที่เป็นเหยื่อนะตอนนี้เขากำลังโกรธเขากำลังเอาความโกรธอัดอั้นพุ่งไปสู่ใครก็ได้ที่เข้ามาช่วยเขาว่าเขาทำไมไม่มีได้รับการช่วยเหลือ ทั้งๆที่มันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่การช่วยเหลืออาจจะไม่ทั่วถึงแน่ๆ แต่ช่วงนี้เรื่องเหตุผลนะผมเขาบอกไงว่า มันเป็นเรื่องของความเข้าใจและความเมตตาฉะนั้นเรื่องเหตุผลเนี่ยมันจะถอยลงมาเยอะสมองมีสองส่วน สมองส่วนคิดกับสมองส่วนเรื่องอารมณ์ ในภาวะปกติที่เราไม่มีการสูญเสียเราจะใช้สมองส่วนด้านของการตัดสินใจสมองส่วนหน้าได้ดี แต่เมื่อไหร่ที่เรากลายเป็นผู้สูญเสียเองเนี่ยมันเป็นสมองส่วนลิมบิกมันจะเป็นความทรงจำความรับรู้ ความคาดหวังอะไรเนี่ยความรู้สึกต่างๆมันเข้ามาครอบงำสมองส่วนใช้เหตุผลทำให้สมองส่วนใช้เหตุผลทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรมันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆใช่
เป็นสัญชาตญาณอะไรเงี้ย
ฉะนั้น ถ้าเราเข้าไปดูแลเขาอย่างเข้าใจเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีปัญหากับผู้สูญเสียเพราะเราเข้าไปโดยทัศนคติที่ดีมองเขาว่าเป็นเหยื่อเขาเป็นผู้สูญเสียเขาควรได้รับการช่วยเหลือครับ
ครับ จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะครับก็ ประเทศไทยก็จะ มีบทเรียนอันหนักหน่วงอีกบทหนึ่งนะครับ สำหรับคุณหมอแล้วเนี่ยนะครับก็คือตัวแทนของทางภาครัฐหรือว่าตัวแทนของ คนในกรมสุขภาพจิตเนี่ยคุณหมอคิดว่าในอนาคตเนี่ยเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้เนี่ย คุณหมอคิดว่าแนวทางป้องกันแล้วก็ทางพวกเราที่เป็นตัวแทนของทางภาครัฐแล้วก็ตัวแทนของคนที่ดูแลสุขภาพจิตของคนไทยเนี่ยในอนาคตถ้าหากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยคุณหมอคิดว่าจะมีแนวทาง จัดการกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ผมคิดว่าคงจะต้องมีการเตรียมแผนเตรียมความพร้อมมี preparing แล้วครับว่าขณะนี้ภาวะวิกฤตของเราเนี่ยไม่ว่าจะแผ่นดินไหวน้ำท่วมอุทกภัยถนนขาดเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมาก ฉะนั้นการเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยมากเนี่ยกรมสุขภาพจิตเองโดยท่านอภิชัยมงคลสมัยท่านเป็นอธิบดีเนี่ยท่านได้วางแผนว่าจะต้องมีการเตรียมแผนรองรับว่าเกิดปุ๊บจะมีทีมหนึ่งทีมสองเข้าไปดูแลซึ่งเขาเรียกว่า เอ็ม ซี ซี Management Crisis Center ซึ่งกรมสุขภาพจิตได้ทำมาสองปีครับมีการ preparing มีตำราแล้วกำลังจะขยายผลไปสู่ผู้ปฏิบัติ และมีการซ้อมแผนทุกปี ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะผู้ใหญ่ในกรมเราก็ไม่ได้ตระหนัก เอ่อ ได้ตระหนักอยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ใช่ว่านานๆครั้ง ภายใน สาม ปี ห้า ปีจะเกิดขึ้น เป็นระยะระยะ เป็นไซเคิล ฉะนั้นผมถึงบอกว่าท่านอธิบดีอภิชัยสมัยนั้น ท่านพยายามจะเน้นเรื่องของ เอ็ม ซี ซี Management Crisis Center ซึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดี คือมีเรื่องของ preparing ขณะที่ภาวะปกติมีการเตรียมแผนทุกโรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิต และขยายผลไปสู่เครือข่าย ในขณะเดียวกันเวลาที่เกิดเหตุ เราก็จะมีทีมหนึ่งทีมสองลงแล้วมีกองบัญชาการเขาเรียกว่า center รับมูลข่าวสารวิเคราะห์ผลแล้วส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็รายงานผลเข้าสู่ท่านอธิบดีผ่านทางเมลตลอดเวลา ฉะนั้นกรมสุขภาพจิตไม่ได้นิ่งนอนเลยนะครับ มีการเตรียมพร้อมแล้วก็ขยายผลสู่เครือข่าย เพราะลำพังเองกรมสุขภาพจิตคนน้อยไม่มีทางช่วยเหลือได้ เขากำลังถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้แก่เครือข่ายเพื่อให้แก่ชาวบ้านสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้น เขาเรียกว่า first psychological first aid ซึ่งคุณหมอพิทักษ์พลดร.ก็ได้ทำล่วงหน้าไปก่อนหน้านั้นแล้วอาจารย์พิทักษ์พลบุญยมาลิก ซึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะฮะ เพราะท่านมองการไกลว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ๆภายใน สอง ปี สาม ปี เกิดเป็นระยะในช่วง ห้า ปีนี้เราเห็นปัญหาเกิดขึ้นบ่อยไหมฮะ เรื่องวิกฤต ฉะนั้นผมคิดว่ากรมสุขภาพจิตทำถูกและมาถูกทางแล้วฮะ ในขณะเดียวกันเรื่องของรัฐบาลเองเนี่ยผมคิดว่า คงจะต้องปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการบริหารจัดการรวมทั้งระบบและคน เพราะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิด ภาวะวิกฤตอย่างนี้เราไม่มีการเตรียมพร้อม ไร่นาของหนองบึงเป็นยังไง ระบบโซนผังเมืองเป็นยังไง อาจจะต้องมีการแก้ไขอย่างเป็นระบบ ครับ มันอาจจะต้องมีการสูญเสียบ้างเจ็บตัวบ้าง แต่เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต เราจะต้องมีการ preparing ผมเคยเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราพูดเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ในหลวงของเราดำริไว้นานแล้วนะว่าจะต้องทำเป็นโซนเป็น green belt มีการวางแผนชัด เกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเราไม่ได้ทำตามพระองค์ทรงแนะนำซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่สุดยอดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเป็น knowledge management ของพระมหากษัตริย์ไทยครับ
สำหรับคำถามสุดท้ายนะครับ ที่อยากจะเรียนถามคุณหมอถ้าให้ถาม ให้ตอบกันจะเล่นๆก็ได้จะจริงๆก็ได้นะครับ ก็คือถ้าอยาก จะถามคุณหมอว่ามีพรอยู่ข้อข้อหนึ่งเนี่ย ที่ให้คุณหมอขอแล้วสามารถเป็นได้ดังใจจริงๆเนี่ยคุณหมออยากจะขออะไรครับ
เป็นคำถามที่ฟังดูง่ายแต่ตอบยากมาก ผมฝันว่า ท่านนายกทักษิณ ถ้าผมฝันได้นะ ท่านนายกทักษิณเป็นพี่ชายของอาจารย์อภิสิทธิ์ นายกอภิสิทธิ์ แล้วก็นายกอภิสิทธิ์เป็นพี่ชายของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมคิดว่าแต่ละคนมีความสามารถที่โดดเด่นกันคนละแบบ ก็คือท่านนายกอ่า ทักษิณชินวัตรเนี่ยผมคิดว่าท่านมีความสามารถในเชิงความการปฏิบัติเขาเรียกว่า operative thinking ท่านสามารถนำนโยบายนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ซึ่งนี่เป็นข้อจุดเด่นของท่านนายกทักษิณ ส่วนท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยท่านสามารถวิเคราะห์แยกแยะแจกแจงท่านเป็นนักวิชาการ และท่านสามารถวางแผนภาพรวมได้หมด ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าสองสองสามคนนี้เป็นพี่น้องกันนะครับ แน่นอนพี่ชายต้องช่วยน้องชายแน่ๆ ผมคิดว่าไปได้ดี ในขณะเดียวกันนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย เป็นผู้หญิงที่มี อ่อนนอกแข็งในครับ ผมว่าถ้าไม่เก่งจริงท่านไม่มาถึงจุดนี้ แล้วท่านเป็นคนมีเสน่ห์มีทักษะการสื่อสารที่ดี ฉะนั้นผมคิดว่าพี่ชายต้องช่วยน้องสาวคนสุดท้องสิครับ ฉะนั้นถ้าสามคนนี้เป็นพี่น้องกัน ผมไม่กลัวหรอกครับว่าประเทศไทยจะแข่งกับสิงคโปร์ไม่ได้ หรือจะแข่งกับจีนไม่ได้ ผมคิดว่าประเทศไทยควรจะแข่งกับพวกอเมริกา อังกฤษหรือเยอรมันเอง ผมคิดว่าประเทศไทยถ้าโชคดีความฝันของผมเป็นจริง ผมคิดว่าทั้งสามคนนี้ถ้าเป็นพี่น้องกันจริง ๆ ผมคิดว่าประเทศไทยเจริญ พวกเราก็จะสบายไปด้วย คุณภาพชีวิตของเราจะดีที่สุด และเราจะไม่ใช่ประเทศกลุ่มที่สามหรือที่สอง เราอาจจะเป็นที่หนึ่งช่วงต้นๆครับ
คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ชื่นใจ คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ยิ่งใหญ่ อยู่บนทางที่เธอเคยหวั่น แต่เป็นวันที่คอยเธออยู่ ไม่ไกล